โอ้พี่น้องขึ้นก่อน ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีที่แฟนช่องนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเด้อ นะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะแอดกสิภาพไปตามนะครับเพราะ อเนี้ยนะครับผมเซียนบุรีรัมย์นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมแอดกำลังเดินทางนะครับเนาะ ก็ขออนุญาตนะครับผมเมื่อกี้พอดี เน็ตมันหลุดนะครับผมเน็ตหลุด สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเด้อนะครับผม มื้อนี้นะครับผมแอดสิไปตามนะครับผมไปตามตัวเลขนะครับผมของอเนี้ยนะครับ ขออนุญาตเปิดแมสได้พี่น้องเด้อนะครับผมเพราะว่าอยู่ในรถนะครับผม แอดจะไปตามนะครับผมตามนะครับผมตัวเลข ของ บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง นะครับผม มื้อนี้ก็พอดีเพิ่นสิปล่อยตัวเลขนะครับเนาะมื้อนี้ เพิ่นสิปล่อยตัวเลขนะครับ ปล่อยแนวทางนะครับผมเป็นเลขสูตรคำนวณนะพี่น้องเด้อเลขสูตรคำนวณนะครับผมในงวดของวันที่ สิบหกนะครับผมสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับผมแอดกำลังเดินทางนะครับเนาะแต่ว่าทีมงานเพิ่นนะครับผมก็ได้ไปก่อนแล้วล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับผม พอดีแอดเพิ่งเสร็จธุระนะครับก็เลย ได้ตามมาที่หลังนะครับเนาะ ครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีที่เข้ามาชมนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมัน คลื่นอาทิตย์ ตะลุกคุกคักนะครับผมพอดี ทางบ่ค่อยดีนะครับเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ทุกท่าน อย่าลืมนะครับเด้อคันพูดให้เขาแล้วอย่าลืมกดกด อ๋อครับผมสวัสดีผมสวัสดีนะครับผมสวัสดี นะครับผมสวัสดีครับเด้อสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับที่เป็นกำลังแรงใจนะครับผม น้ำกันนะครับผมกสิไปตามตัวเลขนะครับผมของอเนี้ยนะครับเซียนบุรีรัมย์นะครับผม งวดก่อนนะครับผมวันที่หนึ่งนะครับผมสิงหา เพิ่นกับ เข่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเข่าต้นนะครับผมตัวเด่นเพิ่นกับ เพิ่นให้มาก ตัวเด่นเพิ่นนะครับเนาะ ป้านะครับได้จับคู่ให้เป็นหกสอง นะครับเนาะก็ แต่ว่ากับเข่าคือเก่านะครับเพราะว่าเข่าตัวเด่นพังให้นะครับเนาะสำหรับของอเนี้ย นะครับผมเซียนบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็ไปแล้วนะครับผม การเชื่อมต่อกระตุกครับผมการเชื่อมต่อมันกระตุกครับผมพอดี อันเน็ตบ่ค่อยดีครับผม เน็ตบ่ค่อย สัญญาณบ่ค่อยมีนะครับแถวนี้สัญญาณบ่ค่อยมีครับผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ นะครับเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เป็นกำลังแรงใจนะครับผม กำลังเดินทางนะครับก็บ่ไกลนะครับผมก็ อยู่ประมาณ บ่ถึงสามสิบโลนะครับผมจากนี้ไปนะครับผมมันก็บ่ได้จอดไสเนาะ วิ่งยาวเลยนะครับผมแล่นยาวเลยเดียวเลยนะครับผมสำหรับตัวเลขของอเนี้ยนะครับผมนะครับอเนี้ยนะครับเพิ่นก็ให้เข้า มาแปดเก้างวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแปดเก้างวดแล้วนะครับผมกับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเฮาก็สิไปตาม นะครับผมในงวดของวันที่ สิบหกนะครับผมสิงหาคมนะครับผมสองห้าหกสี่ ทางนะครับเนาะแต่ว่าทีมงานเพิ่นก็ลงไปแล้ว นะครับผมก็เพิ่นก็ไปหอดไปถึงเลยนะครับเนาะ ครับผมก็ฝากนะครับผมกันเขามาแล้วก็ฝากกด ครับเด้อกดติดตามนะครับผมในช่องของบ่าวยาคนเดิมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิป นะครับเนาะ <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องไอ ไอก็ I love you หรอกนะ <coughs> ครับผมบอกนุ่งหัวมวลเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะสำหรับการเดินทางนะครับผมก็ save ตัวเองตลอดนะครับเนาะ อืมเฮาก็บ่ได้จอดใสนะครับผมก็คือ แล่นยาวเลยนะครับผมวิ่งยาวเลยนะครับเนาะ บ่ได้แวะใสนะครับผมก็ เข้าห้องน้ำกับข้างทางนี่แหละครับผม ช่วงนี้ก็บรรยากาศมื้อนี้ก็สิเป็นครึมๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยบ่ฮ้อนนะครับผมก็บ่ฮ้อนนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่ทุกการติดตามนะครับผมทุกการรับชมนะครับผม สำหรับตัวเลขของเราเนี่ย อันนี้ว่าเนาะพี่น้องครับผมโศกหมาน้ำเพิ่นแล้วครับเมื่อวานนั่น ว่าสิไป ตามไหนนะครับผมงานกับไปแล้วแต่ว่าพอดีเพิ่นว่าเพิ่นว่าท่านได้ครับคุณนะครับ แต่ให้ผมไป แสดงรัฐบาลแค่นั้นนะ สำหรับแนวทางของอเนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับผม ก็ ต้องยกให้นะครับผมสำหรับอเนี้ยเลยนะครับผมมือว่างนะครับผมสำหรับการว่างตัวเลขนะครับผมบอกเคยพลาดนะครับผมแปดงวดเก้างวดแล้วครับผม งวดเมื่อกี้งวดที่เก้านะครับผมงวดเมื่อกี้งวดที่เก้า นะครับกับเข่าตัวเด่นนะครับเพิ่นก็ว่างให้โอ้แม่นขนาดพี่น้อง นะครับเนาะ ก็ ก็ไปตามใหม่ที่เก่าแล้วครับผมสำหรับตัวเลขของอเนี้ยนะครับเนาะก็ไปตามใหม่ที่เก่า นะครับผมกำลังเดินทางนะครับเนาะกำลังเดินทางนะครับ กับบ่ไกลนะครับพี่น้องบ่ไกลนะครับผม นะครับผมแต่มีหยังกะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับเด้อนะครับผมจะพูดคุยทักทายกันนะครับผมพูดคุยทักทายกันนะครับผม นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อ นะ แอดก็บอกบ่ค่อยเก่งนะครับผม <laughs> กำลังไลฟ์สดนะครับได้นะครับผมก็บอกได้ พูดได้จาบันไดนะครับเนาะส่วนมากสิพูดแต่กับคลิปไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อท่านสิบ่พลาดตัวเลขนะครับผมจากอเนี้ย นะครับผมคนบุรีรัมย์นะครับผมนะ นะครับผมก็ เดินทางไปพร้อมกันครับผมเดินทางไปนำกันครับผมบ่ไกล บ่ถึงสามสิบโลครับผมบ่ถึงสามสิบโลเนาะพี่น้องเนาะ จะเฝ้าติ่มเฝ้าปลากันได้พี่น้องเด้อนะครับผม ซอยดันซอยอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม <coughs> สำหรับ ช่องน้อยๆนะครับผมช่องกำลัง เกิดนะครับพี่น้องกำลังเกิดนะครับผมกำลัง เปิดช่องครับผมช่องกับบ่ใหญ่นะครับผมช่องกำลังได้ สามพัน กว่าซับ นะผมก็ได้ทีมงาน ทั้งคนกับสร้างทั้งอีสานอายพ่องๆนะครับผมทั้งบ่าวอีสานทิศแก่นนะครับเพิ่นก็ได้ ซอยดันนะครับผมก็ให้ปรึกษาทุกอย่างนะครับผมในการ ทำช่องนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆครับก็บ่ ลืมบุญคุณ ครับก็บ่ลืมบุญคุณพี่น้องนะครับผมผู้ที่เขามารับชมอยู่ด้วยกันนะครับผมทุกการติดตามนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับของอเนี้ย เรียนบุรีรัมย์นะครับผมในงวดของวันที่ สิบหกนะครับผมงวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองห้าหกสี่ นะครับเนาะ แอดกำลังเดินทางครับผม ก็บ่ไกลนะครับผมเดินทางก็ไม่ไกลนะครับผมระยะทางก็อยู่ประมาณ ไม่ถึงสามสิบโลนะครับผมถึงสามโลนะครับผมช่วงนี้ก็ มันก็ พอไปได้นะครับ พอไปได้ก็ต้องมาตามให้พี่น้องนะครับผมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ตามเฮาคือกัน นะครับเฮาก็ ซอยตามให้คือกันนะครับเนาะ เพราะว่าเซียนว่างตัวเลขอยู่แถวๆนี้ครับ พ่อไม่อยู่นะครับผมเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกล จากเฮานะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับเนาะ ครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ที่เขามาเบิ่งย้อนหลังนะครับเด้อก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่าน นะครับผมเนาะสวัสดี <coughs> เดินทางไปนำกันเด้อพี่น้องเดินทางไปนำกัน นะครับผม พาไปตามตัวเลขนะครับผมของอเนี้ย นะครับผมเซียนบุรีรัมย์ นะครับ ใส่พี่น้องเบิ่งทางนะพี่น้องเด้อ นะครับผมเบิ่งทางก็ได้นะครับ นี่ครับผม ถนนหนทางครับผม เขา ก็เขียวดีนะพี่น้องเขาเขียวงามดีอยู่ครับผม แต่ว่าช่วงนี้อยากแล้งไปหน่อยนึงแล้วนะครับเนาะ อยากแล้งไปหน่อยนึงแล้วนะครับเพราะว่าฝนขาดช่วงนะครับผมฝนขาดช่วง แท็กซี่มาให้ย่ำใดก็บ่ทันหูนะครับฝนก็ได้นะครับ เขาก็อยากงามอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าฝนมันบ่ค่อยส่งปานใดนะครับเนาะ อาจจะสั้นๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันทางบ่ค่อยดีนะครับผม ทางมันบ่ค่อยดีไปยากนะครับเนาะ ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมไว้น้ำทางช่องไว้นะครับเพราะว่า เวลาแอดลงคลิปนะครับผมลงคลิปลงตัวเลขนะครับผมของสำนักแต่ละสำนักนะครับท่านสิบ่ได้พลาดนะครับผมตัวเลขจากทางสำนักนะครับเนาะ สัญญาณดีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย นะครับผมสัญญาณดีบ่ นะครับผมบอกกันในเด้อครับผมสัญญาณดีบ่ครับ แต่ว่าแถวนี้ก็บ่ค่อยมีคลื่นปานใดนะครับผม ญาติพี่น้องเบิ่งทางนั้นพี่น้องอาจสิว่ามันสิกระตุกก็หยังก็ได้ครับผมเพราะว่าสัญญาณคลื่นบ่ค่อยดีนะครับเนาะตามเหมือนเดิมนะครับผมกลับไปตามเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับอเนี้ยนะครับผมเซียนบุรีรัมย์นะครับสำหรับอเนี้ยนะครับผมผู้ใดได้ตามอเนี้ยในบ่น้อครับผมหากเพิ่นได้ตามเพิ่นก็สิเห็นนะครับผมว่าอเนี้ยเพิ่นให้แท้นะครับเพิ่นให้อีหลีนะครับผมเพิ่นให้อีหลีนะครับให้เข้าพร้อมนะครับผมก็รวมๆมากก็เจ็ดแปดงวดเก้างวดนะครับผมนวลนะครับผมเลขสูตรเพิ่นนะครับสูตรของเพิ่นเองเลยนะครับผมบ่ได้ลอกไผนะครับเลขออกคำนวณได้เลยนะครับเนาะให้ก่อนใครครับผมให้ก่อนใครนะครับผมให้ก่อนให้ก่อนหมู่ก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ก่อนเลยนะครับผมแนวทางของออเนียนะครับผม <coughs> อ๋อขอโทษขออภัยด้วยครับเสียงรถเสียงไอนะครับเนาะขอบบุญขอบคุณนะพี่น้องเด้อนะครับผมทุกการติดตามนะครับผมทุกการรับชมนะครับผมอยู่พี่เป็นน้องกันนะครับผมจะถิ่มจะปากันเด้อนะครับผมซอยดันซอยอยู่นะครับผมเพราะว่าช่องแอดมินกับช่องบ่ใหญ่นะครับเนาะน้อยๆช่องเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมเมื่อนี้ก็พอดีได้เอารถมาเองนะครับเนาะเอารถมาเองนะครับผมพอดีทีมงานเพิ่นก็ได้ไปก่อนนะครับผมเพิ่นลงหนาไปแล้วนะครับผมโอ้ยฝนติดตกบ่เนาะนี่เนาะมันคือส่งฝนติดตกแท้นะครับสู้ๆจ้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากสู้ครับพี่น้องสู้แต่พี่น้องสู้ผมก็สู้น้ำกันนะครับผมอืมสู้น้ำกันอยู่นี่แหละครับผมสู้น้ำกันนะครับสถานการณ์มันก็อาจจะเดินทางลำบากแน่นะครับผมพ่อไปได้กับไปให้นะครับผมเพราะว่ามันกับบ่ไกลนะครับเนาะสามสิบโลนะผมสามสิบโลในการเดินทางนะครับผมสำหรับออนิเซียนบุรีรัมย์นะครับผมนะครับหมานบ่เนาะพี่น้องมีไผหมานน้ำออเนียบ่เนาะครับผมสามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับออเนียนะครับสวัสดีเด้อสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีทุกการรับชมนะครับผมอาจิภาพี่พน้องนะครับเดินทางนะครับผมมาได้สี่เครื่องทางแล้วนะครับ ไม่จ้าอ๋อจ้าไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเอาใหม่ครับผมสำหรับงวดนี้เอาใหม่เด้อ นะครับผม ท่านวางมาตัวเด่นนะครับผมสองหกหนึ่งนะครับตัวเด่นนะครับผม ท่านให้เด่นวิ่งสองหกหนึ่งเรียงกันเลย สองแปดเฮ้ยสองหกสองสามครับผมสองหกสองสามครับผมที่เพิ่นวงให้นะครับผมที่อ๋อเนี่ยเพิ่นวงให้ก็คือสองหกสองสามนั่นแหละครับผม คือสองหกสองสามนะครับเนาะ แต่ตัวเลขที่เพิ่นวงให้นะพี่น้องเอ้ยตัวเลขที่เพิ่นว่างให้คือตัววิ่งนะครับผมสามตัวบนนะครับผมวิ่งเน้นวิ่งเด่นนะครับผมก็คือสามหกหนึ่งเอ้ยสองหกหนึ่งครับพี่น้อง สองหกหนึ่งนะครับผม ก็เข้า แต่เข้าสามตัวเลยครับผมพี่น้องโอ้ผมจะสิว่าจังไดนะครับเนาะ แต่ว่าบัดสองตัวเพิ่น บ่ได้เอาหนึ่งใส่ให้นะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังนะครับผมบ่เป็นหยัง นะครับเนาะก็ถือว่าเข้าของเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องสำหรับออเนียนะครับผมก็ถือว่าเข้าของเพิ่น นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผม เอาไม้พี่น้องแก้มือไม้แก้มือไม้นะครับเนาะ พามาตามไม้นะครับผม พามาตามไม้นะครับเนาะพามาตามใหม่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เขามาชมย้อนหลังนะครับเด้อสวัสดีครับผมพูดคุยทักทายนะครับผมสำหรับการเดินทางไปหาออเนี้ย นะครับ คนบุรีรัมย์นะครับผมออเนี้ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมานำกันพี่น้องไปนำกันนะครับผมสู่นำกันครับผมพี่น้องสู่ผมก็สู่แล้วครับผม มีกำลังใจสู่ซอยกันนะพี่น้องเนาะ อาจสิเว้าบ่เก่งดอกพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้เว้านำ หน้ากล้องดนๆจังซี่จักเทื่อนะครับผมก็เป็นอายๆเขินๆอยู่นะครับเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมเป็นไดพี่น้องเขางามบ่ครับทั้งพี่ทั้งสุรินทร์เนี่ยครับผมเขางามอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าเสียดายแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังไดแล้ว นะครับ ฝนเพิ่นบ่มาเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นหูครึมๆอยู่พี่น้อง เป็นทรงคือๆอยู่เป็นตะตกอยู่ได้ล่ะพี่น้องนะครับเนาะ ให้สุขให้เย็นนำกันพี่น้องใส่สุขให้เย็นสุขผู้สุขคนเด้อ นะครับให้โชคให้หมานนำกันนะครับผมสำหรับงวดวันที่สิบหกเด้อครับเด้อ นะครับผม มามาพี่น้อง ไปนำกันเรื่อยๆไปนำกันเรื่อยๆ นะครับเนาะก็เข้าหลายสำนักนี่นะครับผมก็สำหรับ ของเอ่อ คนศรีสะเกษนะครับคนศรีสะเกษเป็นไก่เด่น เด่นหกมาตัวเดียวเลยนะครับเนาะเด่นหกมาตัวเดียวเลยนะครับผมสำหรับคนศรีสะเกษ นะครับผมก็เข้า เข้าหกมาหกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมมาหกทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับเนาะพี่น้อง กับสำหรับของน้องดอยนะครับผมของน้องดอยนะครับผมเพิ่นก็สิให้คือเก่านะครับผมของน้องดอยนะครับผมกับพี่น้องอาจสิสับสนนะครับผมเพราะว่าได้ลงไปมีทั้งหมดมีอยู่สามคลิปนะครับผมพี่น้องทั้งหมดคลิปแรกนะครับผมที่น้องดอยให้ครับแอดมินเองเล่นก็คือหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมคือคลิปแรกนะครับผมสำหรับคลิปที่สองนะครับผมน้องดอยนะครับผมได้ให้ครับผู้ที่โชคดีงวดก่อนนะครับผมก็คืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผมก็คือน้องบอกกับผู้นั้นว่าศูนย์เจ็ดนะครับเพราะว่าแอดกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปบอกกับว่าน้องไปบอกตอนไหนนะครับผมแอดกับบ่ฮู้คือกันนะครับผมพอเลขออกแล้วเพิ่นจะมาบอกนะครับเพิ่นจะบอกให้ฟังว่าน้องไปบอกศูนย์เจ็ดนะครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหาเพิ่นบอกแปดสี่นะครับผมนั่นก็คือคลิปที่สองนะครับเพิ่นบอกกับผู้โชคดีนะครับผมที่ว่าเพิ่นสิซอยซื้อเฮ็ดรถเฮ็ดรถนะครับผมสำหรับสามห้าห้านะครับผมสามห้าห้านี่คือน้องไปบอกกับคุณยายนะครับผมคุณยายผู้ที่เพิ่นเลี้ยงดูน้องดอยมานะครับผมสามห้าห้านะครับผมมันก็เลยได้เป็นคลิปที่สามนะครับผมก็คือคลิปสรุปตัวเลขของน้องดอยนะครับเนาะหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะครับผมก็หวยแบบหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของน้องดอยกันลดไปแต้มเดียวนะครับผมลดไปแต้มเดียวนะครับผมก็งวดนี้ก็น้องก็ว่าสิให้คือเก่าแต่ว่าน้องสิจุดธูปวันพระเด้อพี่น้องเด้อน้องสิจุดธูปวันพระว่าซั่นนะครับน้องสิจุดธูปวันพระน้องบอกนะครับเนาะว่าสิจุดธูปวันพระเพิ่นว่านะครับผมสำหรับการจุดธูปของน้องดอยนะครับผมเพิ่นน้องน้องสิจุดธูปวันพระเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมจะเริ่มติดตามเด้อพี่น้องเด้อน้องสิจุดธูปวันพระนะครับผมวันพระใหญ่นะครับผมน้องสิทำการจุดธูปนะครับเนาะอ่ะครับผมพี่น้องมามามานะครับผมเดินทางนำกันนะครับผมสิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอีกบ่ไกลนะครับผมใกล้สิฮอดแล้วนะครับเนาะใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็นี่ก็สิถึงแล้วนะครับผมแอดก็ฝากนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อได้จะบ่ได้พลาดนะครับผมตัวเลขนะครับผมเวลาแอดลงคลิปเนาะก็สิบ่ได้พลาดตัวเลขจากทางอ.เนี๊ยะนะครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะแอดขออนุญาตนะครับผมยุติการไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะเพราะว่าแอดสิฮอดแล้วนะครับผมแอดสิได้เข้าไปทำคลิปนะครับผมสำหรับอ.เนี๊ยะนะครับผมก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องนะครับผมลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมปราศจากโรคภัยทุกสิ่งทุกประการนะครับผมลำลำรวยๆถือหวยรวยเบอร์นะครับผมก็ที่สำคัญก็จะทิมจะปากันเริ่มซอยดันซอยอยู่นะครับผมอยู่น้ำกันนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินนะครับเนาะ อ่ะนะครับผม อันใดเนาะคุณว่าอย่างไรเนาะจะไปตาม เดี๋ยวนะครับเนาะขออนุญาตอ่านข้อมูลนะครับ ขออนุญาตนะครับเห็นนะครับเด้อจะตามไป รอจ้าครับผมตามไปรอแล้วครับผมตามไปรอแล้วครับ รอเลยนะครับผมเลยนะครับผมรอเลยนะครับผมก็แอดก็ขออนุญาตนะครับผมยุติการไลฟ์สดแต่ ผมเสียแล้วเนาะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดนะครับเด้อครับผม